พระบรมราโชวาทตอนที่ 21 คนดีทำให้คนอื่นดีได้ คนดีทำให้คนอื่นดีได้ หมายความว่า คนดีทำให้เกิดความดีในสังคม คนอื่นก็ดีไปด้วย ความเลวนั้นจะทำให้คนดีเป็นคนเลวก็ยาก แต่ก็เป็นไปได้ ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดี จะทำให้คนเลวทำให้คนดีเป็นคนเลวยาก สำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็งของคนดี พิจารณาตนเองอยู่ตลอดเวลา จะได้ไม่ทำสิ่งผิดพลาด การทำดีอย่างหนึ่ง ซึ่งดูจะลึกซึ้งกว่าคือการปฏิบัติด้วยตนเอง ปฏิบัติให้ตนเองไม่มีความเดือดร้อน คือพยายามหันเข้าไปในปัจจุบันให้มาก อย่างง่ายๆก่อนก็คือ พิจารณาดูว่าตนเองกำลังคิดอะไร กำลังทำอะไร ให้รู้ตลอดเวลา และรู้ว่าทำอะไรอย่างนี้เป็นวิธีอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้ไม่มีภัย ถ้าเราคอยระมัดระวังตลอดเวลา ให้รู้ตัวว่าทำอะไร ให้รู้ว่าการทำนี้เราทำอะไรตลอดเวลาก็จะไม่ผิดพลาด เพราะว่าโดยมากความผิดพลาดมาจากความไม่รู้ในปัจจุบัน